สวัสดีนะครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยว สะพานแดงนะครับเราจะไปดู พระอาทิตย์ตกกันที่สะพานแดงศาลเจ้าพ่อมัจฉานุจังหวัด สมุทรสาครกันนะครับตอนนี้เป็นเวลา 4:56 นะครับใกล้จะ 5 โมงแล้วนะพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่สะพานแดงกันนะครับ อันนี้เป็นทางที่จะเข้าไปที่สะพานแดงนะ ถ้าตรงไปก็จะไปถึงวัดกกกากแล้วก็ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็ เข้าตัวเมืองสมุทรสาครออกพระราม 2ไปเลยนะครับโอ้ยน้องหมา เอาน้องหมาร้อนด้วยอ้าวสะบัดน้ำเฉยเลยหมา อันนี้เป็นวิว ข้างทางนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ว่าพระอาทิตย์ตกที่สะพานแดงจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เป็นทางที่จะไปนะ ทางก็กระดกกระเดกหน่อยเนาะ ป้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย อุ้ย นะ ศาลเจ้าพ่อมัจฉานุจุดชมปลาโลมา นี่นะ แวบนี่นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะ นี่นะ ศาลเจ้าพ่อมัจฉานุ ว้าวเนี่ยพระอาทิตย์กำลังตกนะเดี๋ยวเราให้ดูวิวนี่ ว้าวสวยงามนะครับนี่ แสงแดดสะท้อน กับน้ำสวยงามมากนะครับนี่ ดู ไป นี่นะครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงศาล สะพานแดงแล้วนะครับศาลเจ้าพ่อมัจฉานุแล้วนะ นี่นะ สมุทรสาครนะครับศาลเจ้าอยู่ตรงนู้นนะ นี่ฮะ นี่นะครับสะพานแดงสมุทรสาครนะครับนี่ check in now เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้นกนางนวลเยอะเลยนะครับนี่ นี่ฮะ โอ้โอ้โอ้เด็ก
มานี่มานี่มานี่มาจะ
เยอะมาก โอ้โหเด็ก นะพระอาทิตย์กำลังตกนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันดีกว่า นี่นะสมุทรสาครนะครับนี่ ว้าวดู โอ้โหนกเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ดีกว่า อันนี้เป็นจังหวัดสมุทรสาครนะครับสะพานแดง นี่เป็นสะพานเก่านะ นี่สะพานนั้นเก่า ไปนี่ คนเยอะเลยนะครับ นี่อ่ะโอ้โหดูนี่ โอ้โหดูดิ นี่นกเยอะเลย ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู sunset กันนะ นี่โอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกสวยงามนะครับดู โอ้โหดู โอ้เยอะมากครับ เราไม่ต้องไปดูถึงบางปูนะเรามาดูที่สะพานแดงสมุทรสาครกันนะเยอะเลยอ่ะดู นี่ดู พระอาทิตย์กำลังจะตกสวยงามนะครับนี่ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับนี่ โอ้ไปหมดแล้ว ว้าวดูฮะ นี่ฮะ ว้าวว้าวว้าว นะตอนนี้เราอยู่กันที่ สะพานแดงสมุทรสาครนะครับนี่วันนี้อากาศแจ่มใสนะ ท้องฟ้าแจ่มใสเลยมีนกนางนวลให้ดูด้วย สะพานกำลังเป็นสีแดงนะเพราะอาทิตย์ดวงอาทิตย์พระอาทิตย์กำลังจะตกนะ นั่นดู สวยงามนะครับนะ นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับนก เราไม่ต้องไปดูถึงบางปูนะมาดูที่นี่ก็มีนี่ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้กันดีกว่า พระอาทิตย์กำลังตกแล้วนะ ตรงนี้นกเยอะตรงนี้นกเยอะ นี่โอ้ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกนะจ๊ะเห็นสะพานแดงเลยนี่ สวยนะครับ ไม่กินไม่ได้ <laughs> นกไม่กิน หนีดีกว่าพระอาทิตย์กำลังจะตก ก็เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นดีกว่า
ที่นี่ตะวันแดง
ฝั่งนี้จะมีพระอาทิตย์ sunset นะครับ สวยงามนะฮะ พระอาทิตย์กำลังตก ฝั่งนู้นก็จะเป็นอันนั้นเป็นร้านอาหารนะครับเป็นร้านอาหาร แล้วก็จะมีรีสอร์ท ตรงนู้นเป็นรีสอร์ท ชาเลรีสอร์ทนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องรออีกสักพักให้พระอาทิตย์หล่นน้ำไปก่อนน่าจะสวยกว่านี้ เดี๋ยวรอดู
เอาแต่ไม่มี
โอเคนะครับ และนี่ก็เป็น สะพานแดงที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันนี้เราพามา ดู sunset กันนะ ก็มีนกนางนวลให้ดูด้วยนะเนี่ย แต่ตอนเย็นนี่นกนางนวลจะเยอะกว่าตอนนี้นี่นกก็เริ่มกลับไปแล้วนะ พระอาทิตย์ก็ตกน้ำไปแล้วนะครับ นี่ก็ สวยงามนะครับ sunset ที่สะพานแดงที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับนี่ ได้ดูนกนางนวลด้วยนะ เราไม่ต้องไปดูถึงบางปูนะครับ ที่ สะพานแดงก็มีนะครับ เราไม่ต้องไปไกล